สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
อยู่ที่
ตอนนี้เราอยู่
หอภาพย
หอภาพยนตร์ศาลายา
นตร์ศาลายาจังหวัดนครปฐมนะคะ
ใช่ค่ะ
ว่าใครอยากรู้นะคะ ว่าหอภาพยนตร์เป็นยังไงเดี๋ยว ตามเรามาได้เลยค่ะ
มาถึงเราต้องทำอะไรก่อนคะคุณแคท
เราต้องติดต่อเจ้าหน้าที่นะคะ เพื่อรับตั๋วเข้าชมนะคะ นี่ค่ะก็จะได้เป็นประมาณนี้เลยนะคะ3ใบสำหรับพวกเรา3คนค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วเราก็จะใช้แค่บัตรประชาชนเพียงแค่ใบเดียวเองค่ะ ก็จะได้โบรชัวร์มาด้วยนะคะสำหรับคนที่เผื่อหลงใด
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่โรงหนังตังแดงค่ะ
หรือภาษาอังกฤษนะคะก็คือ Nickel O'Neill ค่ะ
ๆค่ะ
เฮ้ยใช่ปะวะ
เออนะคะนั่นแหละ เราต้องไปดูข้างในเลยค่ะว่าเป็นยังไง
คนก็เริ่มเนี่ยครับเก็บสะสมของที่ระลึกเกี่ยวกับนักแสดงดารา แม้แต่งานศิลปะชิ้นแรกที่วาด ตอนนี้เป็น The Great Train Robbery หนังของเอดิสันนี่แหละปี1930
บอกดีค่ะ
กรองคาเฟ่
ตอนนี้นะคะอยู่ที่คาเฟ่ซาลอนอินเดียนค่ะ
ค่ะ หลังจากที่เราเดินกันมาอย่างเหน็ดเหนื่อยแล้วนะคะ เราก็จะไปพักดื่มน้ำดื่มท่าที่คาเฟ่นี้เลยค่ะ
และนี่นะคะก็คือบรรยากาศในคาเฟ่นะคะ ก็จะมีขนมนะคะเบเกอรี่แล้วก็ เมนูนะคะ ราคาย่อมเยามากเลยค่ะ นี่นะคะ เชิญชมบรรยากาศโดยรอบได้เลยค่ะ
ห้องน้ำนะคะ ก็เดินตามคนคนนี้ไปเลย แล้วก็จะเจอห้องน้ำ
อร่อยมากเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ใน
ที่
รถไฟชื่อ
ซินิมานะคะ
ใช่ค่ะ และ
วิวด้านนอก
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ภายในห้องรับรองนะคะ ก็สามารถชมวิวด้านนอกได้นะคะแล้วก็จะมีภาพยนตร์ให้ดูด้วยค่ะ นั่นนะคะ
ค่ะรถคันนี้นะคะ ทุกคนอาจจะคุ้นตาดีเลยรถคันนี้นะคะ ได้ใช้ถ่ายภาพยนตร์เรื่องมนต์รักนักพากย์นั่นเองค่ะ แล้วก็จะมีอีกหลากหลายคัน
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับเกมนักพากย์หนังขายยานะคะ นี่นะคะวิธีการเล่นนะคะก็คือ ให้เรานะคะบังคับมีปุ่มบังคับตรงนี้ก็มีปุ่มกด เอฟเฟกต์นะคะอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ
แล้วก็จะมีหนังให้เลือกนะคะ
ใช่ค่ะนี่ค่ะหนังให้เลือกนะคะ
เราเล่น
เราก็สามารถเลือกได้เลยนะคะว่าเราชอบหนังแบบไหนแล้วก็จะเล่นหนังแบบไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาลองชมกันนะคะว่าพวกเราเล่นแล้วมันจะเป็นยังไง
นี่มีเสียงปืนเอาปืนปะเราอยากยิง
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะพี่แต่ว่าเมื่อกี้เล่นเป็นไม่ใช่หรอ
ใช่เหรอ
ใช่ไอ้นั่นน่ะ
ถ้าอยู่บนนู้นอ่ะที่นอกไป
พี่มากจ๋า
บทมึงน้อยเนาะมีแค่นี้
ไม่รักเมียแล้วหรอถึงได้หนีเมียอย่างนี้ กลับบ้านเถอะเมียมารับแล้ว ออกมาสิจ๊ะมาอยู่กับเมียเถอะ
ย่าไปตั้งเข้าเลยนะกลับไปอยู่กับย่าไม่ได้แล้ว
นี่นะคะก็คือร้านขายของฝากนะคะ ก็จะมีของมากมายนะคะ ให้ทุกคนนะคะ ไปเลือกซื้อตามได้สบายเลยค่ะ
ปิดตาค่ะนิทรรศการนี้นะคะ จะบอกเล่าเรื่องราวว่าภาพสามารถเคลื่อนไหวได้ยังไงค่ะ โดยเราจะมีไกด์หลักของเรานะคะ ชื่อปินต้านะคะ จะมีสี่ตาสี่แขนนะคะ เดี๋ยวเปิดประตูเข้าไปเนี่ยปินต้าก็จะรอเราอยู่ด้านในค่ะ และขอแนะนำของเล่นของพี่ปินต้านะคะ ตัวแรกค่ะ
คุณไม่พูดคุณ ตกใจอ่ะ คนจริงป่ะ อันนี้คืออะไรคะคุณแคท
แล้วข้อยก็ มักแล่นไล่มันเข้าป่า
เขานอนจนขนขึ้นปะ
ซึ่งผู้ใหญ่เพิ่นก็คิดว่าข้อยเป็นบ้า มีซั้นละผีเข้า
นี่นะคะเราก็อยู่ที่จุดชมวิวนะคะ อยู่ชั้น 5 ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปชมกันเลยนะคะว่ามันจะเป็นยังไงกันสวยแค่ไหน
ว้าวอากาศดีมากเลยนะคะ
ว้าวอากาศดีมากแล้วก็วิวสวยมากเลยนะคะลม
ลมก็เย็นมากเลยค่ะ
ปะทะหน้าเลยค่ะ เอาละค่ะพอเราขึ้นมานี่นะคะ ก็บอกได้เลยนะคะว่าอากาศดีมากและลมพัดมาเรื่อยๆค่ะและนู่นค่ะเราจะเห็น มหาวิทยาลัยของเราด้วยนะคะก็คือมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะเราจะเห็นเป็นสิทธาคารนะคะ สวยมากเลยค่ะ และนี่นะคะก็คือโรงภาพยนตร์ศาลาซีนีมานะคะ ถ้าเกิดว่าใครสามารถที่จะมารับชมภาพยนตร์ที่นี่นะคะ เราก็ต้องจองบัตรรับชมก่อนนะคะ เพราะว่าเขาสงวนสิทธิ์สำหรับผู้ที่มีบัตรเท่านั้น
ค่ะตรงนี้นะคะก็จะเป็น กล้องนะคะในสมัยต่างๆ ก็จะมีความแตกต่างกันไปมากเลยนะคะ ก็มาชมกันได้นะคะ ว่าเราก็จะเห็นว่ากว่าจะมาเป็นกล้องตัวหนึ่งนี่แบบ ยากมากเลย
ก็หมุนได้เลยค่ะหมุนเลย
ก็ดู
เห็นอะไรคะ
ให้คนตีกัน ลองเอากล้องไปจ่อ
เอากล้องเข้าไปดูได้ปะ
อืม เข้าไปเล่นก่อนเลยเนี่ย คนตีกัน
เอายัง เอาละค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ การพาทัวร์นะคะหอภาพยนตร์ศาลายาค่ะ จังหวัดนครปฐมโดยรวมเนี่ยก็อาหารอร่อยนะคะ แล้วก็มีกิจกรรมให้ทำเยอะๆ มีสถานที่ถ่ายรูปสวยๆ เยอะแยะเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ ก็สามารถมาได้เลยนะคะ เขาเปิดให้รับชมฟรีนะคะ ตั้งแต่9โมงครึ่งถึง5โมงครึ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ